กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาจริงๆเช้ามืดวันนี้แหละดูเหมือนว่าสถานการณ์จะ คลี่คลายลงมาในระดับหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะปลดล็อกไปได้บ้างถึงแม้ว่าตัวเลขอัตราภาษีบางคนจะรู้สึกว่า 55% ที่สหรัฐเรียกเก็บเนี่ยจะยังดูสูงไปสักหน่อยก็ตามแต่นะครับแต่โดยรวมหลายคนก็เชื่อครับว่าน่าจะทำให้บรรยากาศภาพของการลงทุนในระยะต่อไปเนี่ยดูจะสดใสมากยิ่งขึ้นวันนี้ก็เลยจะชวนมาพูดคุยกันครับว่า หุ้นเทคของจีนนะครับน่าสนใจหรือยังเพราะว่ามี DR ตัวหนึ่งที่ไปลงใน ETF ที่เป็นหุ้นเทคของจีนอยู่ด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันดีกว่ากับคุณณฤทัยจองหยินนะครับผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโสส่วนธุรกิจหลักทรัพย์ต่างประเทศของบล.บัวหลวงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้จังหวะพอดีเลยอเมริกากับจีนเขาเพิ่งเคลียร์เรื่องภาษีไปได้ในระดับหนึ่งเห็นว่าวันนี้หยิบเอาตัวเทคของจีนมาคุยกันเหรอครับมันน่าสนใจยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะขอเท้าความนิดนึงแล้วกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็อย่างหุ้นจีนบริษัทจีนที่อยู่ในฮ่องกงตอนนี้เนี่ยก็ได้กลับเข้ามาสู่ช่วงของ bull market อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะก็ถ้าเกิดเห็นในภาพกราฟในสไลด์เนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงถ้าเกิดนับจากต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าตอนช่วงประมาณมกราคมเนี่ยเป็นช่วงที่หุ้น
ครับ
tech ทางฝั่งจีนเนี่ยเขาปรับขึ้นกันอย่างแรงเลยก็แน่นอนว่ามาจากเรื่องของกระแส DeepSeek กันเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะพอกลับมาเป็นช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ยที่มีเรื่องของภาษีจากคุณทรัมป์เนี่ยก็ทำให้หุ้นโลกจริงๆแล้วเนี่ยก็ปรับตัวลงมากันหมดเลยแต่ว่าจะเห็นเลยว่าหุ้นจีนที่เป็นหุ้น
ครับ อืม ครับ
tech ของฮ่องกงเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับขึ้นมาแล้วก็ outperform ตลาดได้ก็อย่างตอนนี้ถ้าเกิดนับจาก low เมื่อตอน tariff เนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นมาเป็น
อืม
เข้าสู่ช่วงของ bull market cycle ได้แล้วนะคะก็ถ้านับจาก
ครับ
low เดิมเนี่ยก็ประมาณ 24%เลย อันนี้ก็จะเป็นภาพของดัชนี
อืม
Hang Seng Tech นะคะก็เป็นดัชนีที่รวมพวกบริษัทจีนนะคะที่เป็นกลุ่ม tech กลุ่ม New Economy นะคะที่เขาจดในฮ่องกงนั่นเองอันนี้ภาพเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าโดยรวมเนี่ย
อืม
tech ฝั่งฮ่องกงก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งเลยนะคะถ้าเกิดนับจากต้นปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มาจากกระแสเรื่องของเทคโนโลยีกระแสเรื่องของ AI แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จริงๆก็คือถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีหรือว่า AI เนี่ยเราก็จะนึกถึงอเมริกามาก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าอย่างฝั่งจีนเนี่ยเขาก็เรียกว่าไม่ได้แพ้สหรัฐเลยนะคะคือสิ่งที่เห็นได้ง่ายๆก็คือเรื่องของกระแส
ใช่
DeepSeek ที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือพอมีกระแสนี้ขึ้นมาก็ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะจีนนะคะเขาก็มี
อืม
AI หรือว่ามีเทคโนโลยีชั้นดีอยู่มากมายที่เราอาจจะมองข้ามหรือเรามองไม่เห็น
ครับ อืม
นะคะแล้วรวมถึงถ้าเราดูเนี่ยคือจีนเขาก็ถูกกีดกันจากเรื่องของการค้าเรื่องของ tech หลายทางเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะพัฒนาตัวของเทคโนโลยีของเขาเนี่ยให้ออกมาดีแล้วก็ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเทียบชั้นกับอเมริกาได้เลยก็ถือว่าเป็นความสามารถอย่างหนึ่งที่ว่าเขาก็ใช้สิ่งที่มีอยู่ในภายในประเทศเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีทั้งแรงหนุนจากรัฐบาลด้วยเหมือนกัน
ครับ อืม อืม ครับ
ก็จะเนี่ยทำให้เกิดตัวของ DeepSeek ขึ้นมาที่เป็นกระแสในทุกวันนี้นั่นเอง
อืมแล้วแนวโน้มต่อจากนี้ไปนี่สดใสมากน้อยแค่ไหนครับ
คือถ้าเรื่องของ tech ของจีนเนี่ยนะคะคืออย่างไอตัวของ AI เนี่ยคือเราจะเห็นเลยว่าหุ้น tech ชั้นนำมากมายเนี่ยเขาก็มีการพัฒนานะคะในตัวของ AI อ่ะขึ้นมาเองด้วยแล้วก็มีการใช้นะคะในธุรกิจของตัวเองได้เหมือนกันอย่างเช่นแบบว่า
อืม
Alibaba อย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
เป็นหนึ่งใน top holding ของดัชนีห้างเซ็งเทคเนี่ยก็
อืม
มีการพัฒนาตัวเฉินหรือว่าตัวถงอี้เชียนเหวินขึ้นมาเนี่ยก็เข้ามาเนี่ยใช้ในธุรกิจของตัวเองพวกโลจิสติกหรือว่า retail หรือว่าแม้แต่ธุรกิจ อาลีบาบาเฮลในเครือเนี่ยเขาก็มีการนำมาใช้งานด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามาดูนะคะในภาพด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นคะแนนของแชทบอท AI นะคะที่ได้คะแนนมาจากตัว Chatbot Arena เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่เขา ranking คะแนนของ AI นะคะอันนี้เขาก็แบ่งมาให้เลยว่าถ้าเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นของฝั่งสหรัฐแต่ว่าเส้นสีแดงเป็นของฝั่งจีน
อืม
จะเห็นเลยว่าตัวของคะแนนเนี่ยก็แทบจะเทียบเคียงใกล้เคียงกันแล้วด้วยเหมือนกันนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยใน
อืม
AI ของจีนเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นด้วยเราก็เลยมองว่า
ครับ
growth ของเขาเนี่ยก็ยังคงมีอีกเยอะแล้วก็ถ้าเกิดมีการใช้งานในวงกว้างอย่างเช่นนอกจากกลุ่มเทคในจีนเนี่ยนะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะยังเติบโตได้อยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ ถ้าสนใจหุ้นในกลุ่ม tech ของจีนเนี่ยช่วงที่ผ่านมาคือเรามี ETF ตัวหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับที่ไปลงทุนในตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเมื่อ
ค่ะ
เอาหน้านี้ก่อนอันนี้อยากจะ
อ๋อ
สื่อสารอะไรครับ
อ๋อหน้านี้อ๋อได้ค่ะก็จริงๆก็ถ้าเกิดพูดถึงตัว
โอเค <laughs>
ETF นะคะก็จริงๆข้ามไป
ครับ
ETF ก็ได้เพราะไงก็เป็นข้อมูลลิงก์กันอยู่แล้วอย่าง ETF เนี่ยมันก็จะมีในฮ่องกงใช่ไหมคะที่ลงทุนอ้างอิงกับดัชนีห้างเซ็งเทคก็มีอยู่มากมายเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็นตัวอ้างอิงของ
อืม ครับ
DR เราเนี่ยก็จะเป็นตัว ChinaAMC Hang Seng TECH Index ETF นะคะตัวนี้เนี่ยก็
อืม
เป็น ETF ที่ลงทุนอิงกับดัชนีห้างเซ็งเทคก็จะเป็นกลุ่มเหล่านี้แหละที่บอกไปนะคะก็ถ้าภาพรวมเลยนะคะของดัชนีห้างเซ็งเทคเนี่ยก็เป็นดัชนีที่มีหุ้นทั้งหมด
ครับ
30 ตัวก็จะเป็นหุ้นกลุ่ม New Economy ในฮ่องกงทั้งนั้นเลยถ้า Top Name เนี่ยก็เนี่ย Top Holding 5 ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะก็เป็นอย่างเช่น
อืม
Xiaomi Tencent Alibaba เหมยทัวหรือว่า JD เนี่ยกลุ่มเหล่านี้จริงๆก็เป็นกลุ่มที่เป็นหุ้น
ครับ
tech ขนาดใหญ่ที่รู้จักในระดับสากลด้วยเหมือนกัน
อืม
นะคะ
ครับ เรื่องของ tech ในจีนเนี่ยตอนนี้มันอยู่
ที่เนี้ยค่ะ
stage ไหนมันเริ่มเห็นผ่านกำไรของบรรดาบริษัทหรือยังครับหรือว่ายังเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นว่า apply เอา AI มาใช้แล้วยังต้องคาดหวังว่ากำไรจะค่อยมาในอนาคตอยู่ครับ
คือนอกเหนือจากการที่จีนแต่ละบริษัทเนี่ยเขาพัฒนาเองด้วยใช่ไหมคะคือเขาก็มีอีกหนึ่งแรงก็คือแรงสนับสนุนจากรัฐบาลจีนด้วย
อืม
คือรัฐบาลจีนเนี่ยก็แน่นอนว่าเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยมันก็ไม่น่าจะจบง่ายๆด้วยเหมือนกัน
ฮะ
แล้วก็ทางฝั่งจีนเนี่ยเขาก็มีการออกมาตรการต่างๆที่ออกมาสนับสนุนกลุ่มเทคอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะยกตัวอย่างเป็นพวกแบบว่าการให้ประโยชน์ในเรื่องของภาษี
ครับ
หรือว่าการให้หุ้นจีนหรือว่าบริษัท tech จีนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงพวกเงินทุนได้ง่ายมากขึ้นนะคะอย่างเช่นแบบว่าพวกแบงก์ก็อาจจะมีการผ่อนปรนในเรื่องของ การกู้ยืมไม่ว่าจะนำไปใช้ในการ
อืม
M&A หรือว่าใช้ในการลงทุนต่างๆนะคะหรือว่าอย่างเช่นแบบทางตลาดทุนจีนเนี่ยเขาก็มีการสนับสนุนให้พวกบริษัทจีนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไป
ครับ
IPO หรือว่าจดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็แน่นอนว่าเราก็น่าจะได้เห็นในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีพวกบริษัทจีนที่จดทะเบียนในจีนเนี่ยเป็นหุ้น
อะฮะ
tech มากขึ้นหรือว่าอาจจะได้เห็นหุ้น
อืม
tech เนี่ยเข้ามา IPO ในฮ่องกงมากขึ้นได้ก็ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแรงสนับสนุนอย่างหนึ่งทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าปัจจัยบวกเหล่านี้มันก็สะท้อนมาให้เห็นผ่านทาง earnings นั่นเองค่ะว่า
อืม
กำไรของหุ้น tech จีนเนี่ยอันนี้เป็นทางตัวเส้นสีแดงนะคะเป็น forward EPS นะคะของหุ้น
ครับ
tech ที่อยู่ในดัชนีห้างสิงเทคเนี่ยจะเห็นว่าเส้น earning เนี่ยก็เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นนะคะเป็นขาขึ้นแล้วก็อันนี้เป็นคาดการณ์ล่าสุดเลยนะคะที่มีการปรับคาดการณ์ขึ้นเนี่ยก็เนี่ยแบบเป็นกราฟที่ชันมากแล้วก็แทบจะพุ่งเป็นจรวดอยู่แล้วด้วยนะคะเนี่ยก็คือเป็นล่าสุดเลยนะคะว่าตลาดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมองบวกต่อ
อืม อืม ครับ
earning ของหุ้น tech ฮ่องกงเพราะว่าเรื่องของ
อะฮะ
AI สนับสนุนแล้วก็มีแรงหนุนจากรัฐบาลด้วยเหมือนกัน
ครับแต่ PE ยังถูกกว่า Tech ฝั่งอเมริกาเยอะเลย
ใช่ค่ะ คืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ว่า earnings ก็มาใช่ไหมคะ แล้ว PE เนี่ยก็ยังคงเทรดในระดับที่ยังถือว่าไม่แพงมาก แล้วก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับหุ้น
อืม
tech จีน เพราะว่าคือgrowth ต่างๆเนี่ยเราอาจจะมองข้ามไปหรือว่าอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่า
ครับ
ของเขาเนี่ยก็ยังคงมีอะไรอีกมากมายที่เราอาจจะแบบว่าไม่รู้ อย่างที่เห็นอย่าง DeepSeek เนี่ยเป็นต้นก็ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดเลยนะคะ
อืม อืมอืมอืมซึ่งเรื่องของภาษีของอเมริกาที่เรียกเก็บจีน 55%ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้กระทบเยอะไหมครับเมื่อสักครู่ผมเห็นภาพคุณณฤทัยที่บอกว่ารายได้หลักๆเขาก็อยู่ในจีนแทบทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ คือถ้าเราพูดถึงเรื่องภาษีเนี่ยแน่นอนว่าจีนเนี่ยกระทบโดยตรงโดยเฉพาะในกลุ่มพวกภาคการผลิตหรือว่ากลุ่มที่ส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐใช่ไหมคะแต่ว่า
ฮะ
ถ้าเราไปดูเนี่ยกลุ่ม New Economy หรือว่ากลุ่ม Tech ของจีนอันนี้ขอใช้คำว่า New Economy เพราะว่ามัน
อืม
รวมไปถึงแบบว่าพวกทั้ง EV หรือว่าหุ้น Tech ด้วยนะคะก็กลุ่มนี้เนี่ยคือถ้าเราไปดูเนี่ย
ครับ ครับ
รายได้โดยเฉลี่ยนะคะจะส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในจีนนะคะประมาณ 90%เลย
อืม
แล้วก็ถามว่าในตลาดต่างประเทศที่เขาขยายตลาดไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตลาดอื่นๆนะคะจะเห็นเลยว่าของอเมริกาเนี่ยสัดส่วนน้อยมากๆเลยนะคะไม่ถึงประมาณแค่2%เท่านั้นนะคะคือตลาดที่เขาขยายไปส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นฝั่งเอเชียหรือว่าถ้าเกิดเห็นภาพง่ายๆก็คือเป็นฝั่งประเทศบ้านเราเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแบรนด์จีนเนี่ยเข้ามามากมายเลยนะคะก็เนี่ยค่ะก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผลที่ว่าถ้าพูดถึงสงครามการค้าเนี่ยตัวกลุ่มหุ้น
ครับ อืม อืมครับ
tech จีนเนี่ยก็ถือว่าเป็น position ที่ค่อนข้างดีเพราะว่าการกระจายรายได้ของเขาไปสหรัฐเนี่ยมันถือว่าน้อยแทบไม่ได้ส่งออกไปอเมริกาสักเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำค่ะ
อืมครับทีนี้เรากลับมาที่ตัว DR ของเรานะครับถ้าสนใจหุ้นเทคจีนเนี่ยการเลือก DR ตัวนี้แล้วก็ ETF กองนี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือว่ามัน represent เทคจีนได้มากน้อยแค่ไหนในมุมมองของเราครับ
ค่ะก็คืออย่างตัวดัชนีห้างเซ็งเทคเนี่ยก็เป็นดัชนีที่สะท้อนในตัวของหุ้น tech จีนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าหุ้น tech เหล่านี้เนี่ยก็เป็นหุ้น tech ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็
ครับ
รวมถึงมีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างสูงด้วยนะคะถ้าเราไปดูเนี่ยหุ้น
อืม
tech เหล่านี้เนี่ยคือธุรกิจของเขาเนี่ยถือว่าเป็นระดับ global นะคะเพราะว่าอย่างเช่นอย่างอาลีบาบาเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นหุ้นชั้นนำของโลกเลยหรือว่าอย่างเช่นเสี่ยวมี่เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ธุรกิจในจีนมีในตลาดโลกอย่างเช่นไทยเราฝั่งเอเชียหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านต่างๆด้วยนะคะก็ถ้าต้องการจะลงทุนในDR
ครับ อืม ครับ
หรือว่าหลักทรัพย์ที่สะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมของหุ้น tech จีนเนี่ยค่ะก็นุกก็มองว่าเนี่ยแหละค่ะตรงตัวของ DR CNTECH เนี่ยเป็นภาพที่สะท้อนได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเราก็มีนโยบายลงทุนในดัชนีห้างเซ็งเทคโดยตรงเลยนั่นเองค่ะ
อืม อืมครับมันเป็นแนวเกาะดัชนีอยู่แล้วถูกไหมครับ ETF ตัวนี้หรือว่าเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะก็คือ ETF ตัวเนี้ยค่ะเป็น ETF ที่ลงทุนอิงกับดัชนีห้างเซ็งเทคเลยนะคะโดยตรงดังนั้นเนี่ยสัดส่วนหุ้นอะไรเขาก็จะ
อืม
replicate มาจากตัวดัชนีอ้างอิงโดยตรงเลยค่ะ
ครับ บางคนก็จะถามครับว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยฉันเลือก DR ที่เป็นหุ้นรายตัวสมมุติลงเสี่ยวมี่ลง Tencent เลยไม่ดีกว่าหรือเพราะว่า มันจะได้โฟกัสไปเลยหรือว่ายังไงข้อดีข้อเสียของการเลือก ETF กับหุ้นรายตัวในมุมมองของเราคืออะไรครับ
ค่ะก็ข้อดีก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องของการกระจายการลงทุนค่ะบางทีเราอาจจะเลือกไม่ได้อะเนาะว่าหุ้น tech จีนตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีก็เนี่ยแหละค่ะเราลงเป็นแพ็คทั้งหมดเนี่ย30ตัวเนี่ยเขาก็มีการคัดหุ้นชั้นนำหุ้นคุณภาพดีมาให้อยู่แล้วด้วยมันก็จะมีความสะดวกตรงนี้แล้วก็รวมถึงถ้าใครที่เป็นผู้เริ่มต้นลงทุนครั้งแรกหรือว่าเริ่มกระจายไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่าการลงทุนแบบ
อืม ครับ อา
Index Fund หรือว่าลงทุนผ่าน ETF เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการกระจายการลงทุนแล้วก็ช่วยมีคนเนี่ยเข้ามาช่วยคัดเลือกหุ้นให้เราแล้วมาหนึ่งชั้นด้วยเหมือนกันก็คือผู้ทำดัชนีนั่นเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
เปรียบเทียบกับหุ้น tech ของอเมริกาอะผมว่าบางคนก็จะคิดไม่ตกอะนะครับว่าจะมาฝั่งจีนที่ถูกกว่าหน่อยดีหรือว่าไปฝั่งอเมริกาเรามองว่าถ้าคนลังเลอยู่เนี่ยนะครับควรใช้หลักอะไรในการพิจารณาเลือกดีครับ
คือหลักๆเลยนะคะก็จริงๆถ้าถามว่าหุ้นอเมริกาเรายังชอบไหมก็ยังชอบอยู่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะหุ้นจีนกับอเมริกาเนี่ยเขาหุ้น tech จีนกับอเมริกาเขาก็มีstory ที่แตกต่างกันด้วยเหมือนกันนะคะก็คือจริงๆถ้าเกิดถามว่าถ้ามีในพอร์ตเนี่ยก็จริงก็มองว่าสามารถมีได้ทั้งสองอันเลยนะคะแต่ว่าอย่างในตอนนี้เนี่ยถ้ามองว่าใครที่ยังไม่มี
อืม
position เนี่ยตอนเนี้ยสิ่งที่ต้องคำนึงเลยก็คือเรื่องของ earnings แล้วก็ valuation ในตอนนี้เป็นหลักเลยเพราะว่าอย่างอเมริกาต้องบอกว่า
ครับ
tech เขาเนี่ยค่อนข้างจะพรีเมียมและบวกกับว่า earning ของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โตได้เด่นเพราะอย่างต้องบอกว่าหุ้นจีนถือว่าเขาก็มีฐานต่ำจากในปีก่อนๆมาด้วย
อืม ครับ
แล้วก็รวมถึงปัจจัยภายนอกที่เป็นปัจจัยภาพรวมเนี่ยก็ยังคงมีแรงกดดันของฝั่งอเมริกาอยู่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของภาษีอย่างที่เราเห็นกันนะคะดังนั้นเนี่ย
อืม ครับ
upside ในช่วงนี้ของหุ้น tech อเมริกาเนี่ยอาจจะจำกัดกว่าของหุ้น tech จีน
อืม
โดยทั้ง valuation ที่แพงแล้วก็ ตัวของปัจจัยเรื่องของ fundamental ทั้งปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของปัจจัย sentiment ต่างๆเนี่ยก็ยังคงกดดันหุ้น tech อเมริกาอยู่แต่ว่าฝั่งจีนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขายังมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่า
ครับ
valuation ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะถูกดังนั้นเนี่ย
ครับ
upside มันก็อาจจะมีเยอะกว่าในช่วงนี้ค่ะ
อืม แต่ฝั่งอเมริกาเขาก็ดูจะไม่ค่อยอยากให้ tech จีนโตเร็วจนเกินไปก็พยายามจะเตะตัดขาอยู่หลายรอบอันนี้เป็นความเสี่ยงด้วยไหมฮะ
จริงๆก็มองว่าเป็นความเสี่ยงแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งใน โอกาสอย่างหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าการที่เขา จำกัดพวกการส่งออกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มองว่ามันน่าจะเป็นปัจจัยทำให้ฝั่งจีนเนี่ยเขาน่าจะมีการเร่งพัฒนาขึ้นมา
อืม
นะคะเพราะว่าเขาโดนจำกัดใช่ไหมคะทำยังไงได้ก็ต้องรีบเร่งให้ขึ้นมาเทียบเคียงกันได้เพราะว่านอกจากในเรื่องของ
อืม ครับ อืม
การแข่งขันของจีนกับอเมริกาสิ่งที่เป็นเรื่องหลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีค่ะที่จะมาเป็นตัวตัดสินในอนาคตได้ว่าใครจะเป็นผู้นำได้มากกว่า
ครับ
จริงๆก็มองว่าเป็นความเสี่ยงแต่ก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่ว่าเราอาจจะได้เห็นพวกมาตรการกระตุ้นหรือว่าอาจจะได้เห็นแรงกระเพื่อมจากทางฝั่งจีนเนี่ยที่เขาอาจจะเร่งตัวมากขึ้นก็ได้และเผลอๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ว่าเทคโนโลยีในบาง
อืม
field เนี่ยอาจจะแซงหน้าสหรัฐได้ด้วยเหมือนกันอันนี้ก็มีลุ้นได้เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับอย่างความเสี่ยงเรื่องของภาครัฐเดิมที่เคยมีมาในช่วงหลายปีก่อนอย่าง Common Prosperity เนี่ยน่าจะถูกตัดออกไปแล้วใช่ไหมครับไม่มีความเสี่ยงนี้แล้ว
คือใช่ค่ะคือถ้าเกิดใครที่เป็นคนลงทุนในหุ้นจีนในช่วง2-3ปีก่อนอาจจะแบบว่าหันหน้าหนีเพราะว่าแบบจะโดนในเรื่องของ Common Prosperity เข้ามาใช่ไหมคะแต่ว่าคือณตอนนี้สัญญาณดีที่มาเห็นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของการที่ คุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเขาก็มีการเรียกบริษัทเทคเข้ามาประชุมใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีหนึ่งอันเลยว่าเนี่ยแหละค่ะมันคือสัญญาณที่ว่ารัฐบาลเนี่ยก็
อืม
หันมาสนับสนุนเต็มที่จริงๆถ้าเราไปเปิดการนโยบายในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่านโยบายของจีนเนี่ยที่ผ่านมาจะเป็นการจัดระเบียบนะคะ
ฮะ
มีการปรับ structure ขององค์กรไม่ให้แข่งขันเป็นแบบ monopoly มากเกินไปนะคะ แต่ว่าณตอนนี้จะเห็นว่าโทนของนโยบายแล้วก็
ครับ
policy ต่างๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นโทนสนับสนุนมากขึ้นดังนั้นเนี่ยในส่วนของนโยบายที่เป็นความเสี่ยงในเมื่อก่อนหนูก็มองว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงที่เริ่มจำกัดมากขึ้นแล้วก็เป็นโทนสนับสนุนมากขึ้นซะมากกว่าด้วย
อืม ครับ ถ้าใครสนใจตัว DR ของค่าย01ตัวนี้นะครับซื้ออะไรได้ยังไงบ้างมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ถ้าอย่างตัวค่าย01ของเราเนี่ยก็เราก็สามารถที่จะซื้อได้ผ่านทางสตรีมมิ่งได้เลยนะคะหรือว่าใครที่อยากจะลงทุนในรูปแบบของการออมก็ทำเป็น DCA ได้ด้วยแล้ว
อืม
บัวหลวงของเราเนี่ยก็มี DCA หลายกลยุทธ์ด้วยเหมือนกันนะคะทำเป็นจัดพอร์ตได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะบอกว่าก่อนลงทุนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของข้อมูลค่ะก็อันนี้ก็ขอขายของนิดนึงนะคะว่าทางบัวหลวงของเราก็เพิ่งมีออก paper ใหม่ด้วยนะคะเป็น paper ที่อิงกับ
ครับ
DR ที่เป็นหุ้นรายตัวโดยเฉพาะเลย
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเป็น paper ที่อิงกับ DR อิงกับ ETF ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามีของใหม่ก็เป็นตัวอิงกับหุ้นก็ครบ
ครับ
loop นะคะครบทั้ง
อืม
Ecosystem เลยมีทั้ง ETF แล้วก็อิงกับหุ้นก็ใครสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ก่อนด้วยนะคะที่จะลงทุนใน DR ค่ะ
อาโอเคงั้นผมถามเพิ่มเติมเผื่อเปิดร้านขายของกันนะฮะเห็นว่าเสาร์อาทิตย์นี้ทางฝั่งบัวหลวงก็เตรียมจะไปงาน SET in the City ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็มาพบกับตัวนุกได้เหมือนกันด้วยนะคะที่งานวันเสาร์นะคะก็เป็นเวทีในตัวของ DR กับ Omwise ค่ะก็
ครับ
ไปคุยกันได้พูดคุยกันได้แล้วก็ฝั่งบัวหลวงของเราก็มีออกบูธด้วยเหมือนกันก็ใครอยากจะไปศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็น Product DR หรือว่าอื่นๆเนี่ยนะคะเราขน
ครับ
Specialist ของเราไปที่ประจำบูธกันหมดทุก Product เลยนะคะก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมกันได้ศึกษาข้อมูลกันเพิ่มเติมได้ที่บูธของบัวหลวงได้เลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากเลยงั้นเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราคุยกันใหม่เดี๋ยวทักทายกันในงานด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็เป็น DR สำหรับคนที่สนใจหุ้นเทคของจีนนะครับ